ตอนนี้นะฮะอยู่ใน mod คาตานะจรอลีเจนดาลอสนะฮะ <laughs> มั่วๆนะครับผมก็ซื้อไปเลยนะฮะ โคตรเท่ทุกคนเห็นปะแม่งเท่ชิบหายนะฮะตอนนี้ก็อย่าไปกดอัปเดตนะเดี๋ยวมันจะ รีให้เรานะฮะอย่าไปกดเลยนะครับโอเค เราสวมใส่นะฮะส่วน เกาะเราจะเอาเป็นไททันนะฮะเพื่อจะไปสู้กับมันให้ได้นะครับเอาเป็นไททันแล้วกันเอานี้ดีกว่าไหม ไททันเหมือนมันจะ สูงเกินมันโย่งเกินนะฮะสำหรับตัว mod นี้นะฮะมันก็จะไม่มีด่านใต้ดินนะฮะขอโทษด้วยนะครับคนมันไม่มีด่านใต้ดินนะฮะ ก็สามารถเล่นแค่ตรงนี้นะครับได้นะพวกแบบด่านไททันอะไรแบบนี้นะฮะตามเนื้อเรื่องของมันนะครับที่ไม่ใช่ด่านใต้ดินนะก็สามารถเล่นได้เลยนะฮะแต่เราก็จะลองไปไฟท์กับมันนะครับเอาจริงๆนะหากโทรศัพท์ไม่ดีอ่ะมันทำให้แหลกนะฮะเดี๋ยวผมลองกดดูนะโคตรแหลกเลยลุ้นลุ้นมากนะครับแต่ละ จังหวะโคตรลุ้นเลยนะด้วยนี่ตอนนี้มันกำลังง้างแล้วนะ ปึ๊บกำลังรวมร่างเนี่ยเรียบร้อยเอาเรียบร้อยเดสมอลเล่คู่เลยทุกคน โอ้โห ต้องไปเปลี่ยนเกาะเป็นไททันละจังหวะนี้ไม่ไหวนะครับ ขนาดไม่ใช่ตีด่านใต้ดินนะเนี่ยยังเดสมอลเล่เลยนะฮะก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนเป็น ชุดไททันก่อนนะฮะ วาร์ปมาละตัวเดิมเลยนะว่าจะสู้ได้ไหมก็มาลองดูนะครับก็ตอนนี้ก็แต่ละจังหวะแม่งก็ลุ้นชิบหาย นะครับลุ้นว่ามันจะตีโดนไหมครับมันจะทำ damage ให้เราไหมแบบนี้นะฮะตอนนี้เหมือนเราจะ กำลังจะง้างนะครับนี่เรียบร้อยเรียบร้อย ยังฟาดโอเค น่าจะโดนนะครับจังหวะนี้นะต้องรอหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเฮ้ย โอ้โหแต่ละจังหวะนั้นต้องรอดูด้วยนะครับลุ้นเป็นพิเศษนะฮะ mod นี้นะ <laughs> เราเล่นนะครับมันขึ้นอยู่กับโทรศัพท์แต่ละคนด้วยนะโทรศัพท์แรงมันก็แบบ ลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดนะฮะเราก็ตีไปเรื่อยๆแบบนี้นะฮะ <sighs> นี่ลุ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะฮะต่อไปก็จะไปแตกไฟล์กันนะฮะก็ไปชมกันเลยนะครับไป ตอนนี้นะฮะเราอยู่ในแอปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ต่อไปนะครับให้ทุกคนไป หาคำว่าดาวน์โหลดนะครับ DOWN นะครับตรงนี้เลยนะแล้วก็เข้าไปที่เบราว์เซอร์นะครับผมโหลดในเบราว์เซอร์ แล้วก็เราจะเห็น mod นะครับเนี่ยไฟล์ Shadow Fight นะเป็น zip นะฮะให้กดไปครั้งเดียวนะครับแล้วก็กดคำว่าดูนะครับเป็นลูกตานะครับข้างบนสุดเลยนะตอนนี้เราก็จะเห็นไฟล์ Asset กับ แอปนะฮะกดคำว่าแอปไปก่อนนะครับกดครั้งเดียวนะครับแล้วก็กดคำว่าติดตั้งนะฮะ จากนั้นเราก็รอให้มันโหลดถึง 100% นะครับ โอเค ให้กดคำว่าติดตั้งไปเลยนะครับผมกดติดตั้งเลยนะ โอเคครับ จากนั้นนะฮะให้ไปกด 3 จุดข้างบนนะฮะแล้วกดคำว่าเลือกหลายอย่างนะครับ แล้วก็ติ๊กตามที่ผมติ๊กเลยนะครับมี Asset อย่าลืมนะอย่าลืมเด็ดขาดฮะ แล้วก็กดค้างนะครับกดค้างนะครับไม่ใช่บีบอัดนะกดค้างปุ๊บแล้วก็กดคำว่าคัดลอกนะฮะเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะฮะเนี่ยคัดลอกเท่านั้นนะอย่าไปกดอย่างอื่นนะฮะแล้วก็กดกลับนะครับ แล้วก็กดวางนะฮะวางเป็นรูปเขียวตรงข้างล่างตรงนี้นะฮะมามันก็จะวางให้เรานะฮะ ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะให้ติ๊กนะฮะแล้วก็กดคำว่าแทนที่นะครับแล้วก็เราก็รอให้มันโหลดจนเสร็จนะครับผม นะ จากนั้นนะฮะให้ปิดเน็ตนะฮะแล้วก็เข้าเกมนะครับผมนะครับ รอไปสักพักนะฮะมันก็จะเข้าธรรมดาของเรานะฮะมันจะเข้าแบบนี้ นะครับเป็น Shadow Fight เป็นอะไรขึ้นอะไรก็กดข้ามไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ อดทนรอสักนิดนึงนะฮะมันก็จะเข้าไปในเกมให้เรานะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเวอร์ชันใหม่ๆต่อไปนะฮะบ๊ายบายจุ๊บๆขอชี้แจงอีกหนึ่งอย่างนะฮะที่ว่าผมหลอกลวงนะลิงก์นะครับคุณกดไม่เป็นเองนะฮะก็คือลิงก์อ่ะที่ผมให้ก็จะเป็นลิงก์ YouTube ก่อนนะฮะ แล้วเวลากดเข้าไปใน YouTube อีกอันนึงเนี่ย ลิงก์เกมนะครับมันก็จะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับตามนั้นเลยนะฮะโอเค